ณ โอกาสบัดนี้บรรดา มนุษย์ผู้ประเสริฐ ได้พากัน สร้างบุญสร้างกุศล ได้ชำระกายวาจาใจด้วยศีลอันบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นศีลแห่งอริยะ เป็นศีลแห่งการบำเพ็ญเพียรเพื่อชนะกองกิเลสทั้งหลาย ได้น้อมถวายภัตตาหาร เครื่องสังฆทานพระพุทธรูป สัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์ อัฐบริขารพระไตรจีวร เครื่องบูชาบวงสรวงและบรรดาชีวิตสัตว์ทั้งหลาย และปรารถนาที่จะชำระหนี้สิน ให้ปลดเปลื้องไปหมดสิ้นลงในเรื่องของการสร้างเวรสร้างกรรมกันมาและตอบแทนบุญคุณ <coughs> เป็นการกระทำของผู้ที่มีบุญญาบารมีแท้ที่จริงแล้ว คนที่จะกระทำในเรื่องแห่งการเป็นกุศลเป็นบุญนั้น ก็เกิดจากปัญญา เพราะปัญญาได้แยกแยะ ปัญญาทำให้เรารู้ว่าสิ่งใดควรทำ สิ่งใดไม่ควรทำ สิ่งใดที่ทำแล้วเป็นประโยชน์ สิ่งใดที่ทำแล้วจะเกิดเป็นคุณ สิ่งใดทำแล้วจะเกิดความผาสุกเกิดความเจริญ ก็จึงเลือกทำ ดังนั้นมนุษย์ที่มีปัญญาก็จึงทำแต่สิ่งที่เป็นสิริมงคล แตกต่างจากคนที่ขาดปัญญาก็จะเอาชีวิตและเวลาทรัพย์สินทั้งหลายทั้งปวง ไปทำให้ตัวเองนั้นเกิดความผาสุกที่อยู่บนโลกใบนี้ แท้ที่จริงแล้วบางครั้งบางคราก็เกิดเป็นกิเลส เกิดเป็นอกุศล เกิดเป็นความยึดมั่นถือมั่น เกิดเป็นความหลงไหลเพลิดเพลิน เกิดเป็นความมัวเมา และในที่สุดสิ่งได้สิ่งที่ได้ตอบสนองมาก็คือการเป็นผู้ทุกข์ทรมาน เป็นผู้ขาดปัญญา เป็นผู้จะต้องทุกข์หล่นทุรายจากการพลัดพรากผิดหวังจากการดิ้นรนขวนขวาย ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ต่างกัน บรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่มีปัญญานั้น ก็จะต้องแยกออกเป็นสองอย่าง ปัญญาที่ชาวโลกใช้กันก็คือความเฉลียวฉลาด ความเอาตัวรอด ความเป็นผู้มีปฏิภาณไหวพริบในการหากองกิเลส ในการหาความสุข ในการที่จะพยายามทำให้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ เป็นชีวิตที่เกิดความผาสุกเกิดความเจริญ นั่นก็เป็นปัญญาที่เรียกว่าชาวโลกเขาสรรเสริญกัน แต่ในทางธรรมแล้ว พระพุทธเจ้ามุ่งหมายคำพันคำของปัญญาว่าเป็นไปเพื่อการชำระล้าง เป็นไปเพื่อการเป็นอิสระพ้นจากอำนาจกิเลส พ้นจากความทุกข์ยากลำบาก พ้นจากความทรมาน พ้นจากความเดือดร้อน ซึ่งเราถูกกักขังที่เราถูกครอบงำไว้มาทุกภพทุกชาติ